สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางการเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดต กองทุนที่เราซื้อกันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูหนึ่งตั้งแต่ อี พี หนึ่งที่เริ่มซื้อนะครับ อี พี สองมาอัปเดต หลังจากซื้อไป สามถึงห้าวันนะครับ อี พี นี้ก็มาอัปเดตอีกเช่นเคยแล้วผมก็จะ มาซื้อกองทุนเพิ่มอีกหนึ่งกองทุนห้าร้อยบาทนะครับ อย่างที่บอกไว้ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ผมจะทำการซื้อกองทุนทุกๆเดือนนะครับ เดือนละห้าร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยนะครับ มาอัปเดตนะครับว่าที่เราซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมซื้อในตัว อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็คือกองทุนนี้ นะครับ สินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ก็ ซื้อไปห้าร้อยตอนนี้บวกมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสาม บาทนะครับ อ่าผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อวันไหนนะ ผมจำจำไม่ค่อยได้ <laughs> ใครใครดูก็ ฝากบอกมาหน่อยนะครับ แต่ว่ายังซื้อไม่ถึงเดือนนะครับ ซื้อน่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาซื้อเพิ่มอีกอ่าห้าร้อยนะครับ ไปดูกันว่าก็ยังไม่เลือกมานะครับ ว่าจะซื้อกองทุนไหนนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็บวกนะครับ บวกกองทุนที่แล้วก็บวกมายี่สิบสี่บาทนะครับ ก็บวก ส่วนตัวบนเนี่ยก็เห็นขึ้นขึ้นลงลงเป็นเศษสตางค์นะครับ เนื่องจากเป็นความเสี่ยงสี่ นะครับ ระดับสี่นะครับ การเหวี่ยงของตัวเลขบวกลบเนี่ยก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีตัวนี้นะครับ สินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยความเสี่ยงระดับหกนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดบวกมันก็จะบวกขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ ลบก็อาจจะมีแนวโน้มลบเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างบวกนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดีนะครับ ก็ไปดูกันครับ ไปซื้อเพิ่มเติม ก็อย่างที่บอกครับ ย้อนกลับมานะครับ ใครที่ดู อี พี หนึ่งก็จะเข้าใจว่าซื้อยังไงนะครับ ก็ไปที่ซื้อขายครับ ผมเลือกเป็นกองทุนเปิดทั่วไปนะครับ ที่ผมใช้ตัวนี้ก็ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งนะครับ ว่าเหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้คืออะไรนะครับ โอเค นะ ผมอยากจะ เลือกกองกองทุนระดับหกนะครับ อยากจะเสี่ยงดูครับ ผมใช้ความรู้สึกแล้วก็ดูจากกราฟเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ไปศึกษาเยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ถึงกับค้นหาใน Google ว่ากองทุนนี้ดีดีหรือไม่ดี แต่ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อแล้วลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ ต่อกองทุนนะครับ ก็ เอ่อควรที่จะไปศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมจาก Google ด้วยนะครับ ว่า ข่าวข่าวเป็นยังไงของของกองทุนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปดูแต่ผมดูแค่ในกราฟนะครับ เพราะว่าลงกองทุนค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากน้อยนะครับห้าร้อย สามเดือนล่าสุดนะครับ คือมันมีขึ้นกราฟขึ้นแล้วก็กราฟลง มันเป็นช่วงขาลงนะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะสวิงขึ้นอีกนะครับ แล้วแนวโน้มในแบบอนาคตผมก็มองว่ากราฟภาพรวมเนี่ยมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ หมายความว่ามันเฉียงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ากองทุนนี้น่าสนใจนะครับ กองทุนเปิดเคเวียดนาม อ่าหุ้นทุนนะครับ ก็ไม่มีนโยบายปันผลไปนะครับ ผมขอเลือกไม่เยอะแล้วกันนะครับ จริงๆผมมองไว้นิดนึงแหละนะครับ ก็เป็นกองทุนนี้แล้วกันนะครับ ที่จะซื้อในวันนี้นะครับ ยอมรับนะครับ กรณีมีความเสี่ยงระดับหกนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดกองทุน ห้าถึงหก ขึ้นไปนะครับ คุณต้องกดยอมรับว่าคุณเข้าใจถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะนะครับ ก็ยอมรับครับ เสี่ยงสูงก็ได้ผลกำไรสูงนะครับ ก็ต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ ผมก็จะซื้อไปห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ไว้จ่ายค่ารถด้วย <laughs> ค่ารถค่าบ้านนะครับ จ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งก็ต้องเหลือไว้ เพราะงั้น อ่า อย่างที่บอกครับสัดส่วนเนี่ยก็แบ่ง แบ่งไม่ใช่ว่าเงินเก็บทั้งหมดคุณจะเอามาฝาก เอามาใส่ในกองทุนนะครับ ผมแนะนำให้ อ่า แบ่งเป็นสัดส่วนไว้ครับ เงินเก็บก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาลงกองทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บนะ ของเงินเก็บนะ ที่ ที่ได้ต่อเดือนนะครับ ก็แล้วแต่ใครที่จะสะดวกนะครับ ของผมก็เดือนละห้าร้อยไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเก็บในส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ยืนยันครับ ใครจะบันทึกไว้ก็ได้นะ เสร็จสิ้นครับ ก็เรียบร้อยครับ นี่คือซื้อไปอีกหนึ่งกองทุนนะครับ กลับไปดูครับ เราจะกลับไปดูว่า เอ่อ มันจะอยู่ตรงไหน รอจัดสรรนะครับ นี่ อี พี หนึ่งจะไม่เห็นภาพพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วมันก็จะรอจัดสรรโอนเงินเรียบร้อย แจ้งเตือนมา ซื้อในวันนี้จัดสรรแล้วนะครับ อ๋อ ตัวนี้ตัวที่ผมซื้อจัดสรรไปแล้วนะครับ ซื้อขาย ก็มีหลายเคสนะครับ ที่ผมซื้อขายซื้อขายนะครับ ก่อนหน้านี้ โอเค ตัวนี้ สิบเก้า อ๋อ ซื้อวันที่ สิบเก้า เดือนนี้นี่มานะครับ ผ่านมาแค่ สิบ วันนะ สิบ วันขึ้นไป ยี่สิบสี่ บาท โอเคครับ ก็ซื้อไปแล้วนะครับ รอจัดสรรนะครับ รอจัดสรรแล้วก็รอดูใน My Port นะครับ ตอนนี้ยังไม่มานะ นะครับ รอจัดสรรประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองถึงสาม วันทำการแล้วมันจะจัดสรรเสร็จ จัดสรรเสร็จมันจะเข้ามาอยู่ใน My Port ของเรา ก็รอดูอีกทีนึงว่าเปิดพอร์ตมาจะบวกหรือลบนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตใน อี พี ที่สี่ ถัดไปครับว่าซื้อกองทุนนี้ไปแล้วนะครับ เปิดพอร์ตมาเนี่ย เงิน เอ่อ กองทุนเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้า My Port เราเนี่ยนะครับ จะบวกหรือลบนะครับ ส่วนใหญ่จะลบนะ ที่ผมเจอคือส่วนใหญ่ซื้อ ซื้อเข้ามาวันแรกเนี่ยจะเป็นลบนะครับ น้อยนะครับที่จะซื้อมาแล้วบวกในวันแรกเลยนะครับ น้อยน้อยโอเค ก็เดี๋ยวรอรุ้นกันอีกทีนึงครับ ประมาณสามวันทำการเดี๋ยวมาอัด อี พี สี่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ